เจอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าอลิสซอน เบเกอร์จะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย สอง เกมถัดจากนี้ และดิโอโก้ โชต้าจะใช้เวลาพักนานกว่าหลังเจอกับอาการเจ็บทั้งคู่ โดยโชต้าพบกับอาการบาดเจ็บแฮมสตริงต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังของเกมที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งไม่ใช่ข่าวดีเพราะพวกเขาต้องลงเล่น ห้า นัดในเวลา สิบสี่ วันถัดจากนี้ แถมอลิสซอนก็พบกับอาการเจ็บแฮมสตริงเช่นเดียวกันจากเกมดังกล่าวทำให้เขาพลาดการเฝ้าเสาสองนัดเป็นอย่างต่ำนั่นคือการพบกับลัสในยูโรปาลีกและฟูแล่มในวันอาทิตย์นี้ ด้านเจอร์เก้น คล็อปป์ยังเผยว่านายด่านชาวแซมบ้าจะพลาดโอกาสในสัปดาห์หน้าด้วยซึ่งจะมีเกมพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและคริสตัลพาเลซที่รออยู่ โดยเจอร์เก้น คล็อปป์เผยว่า ทั้งคู่ลงสนามไม่ได้อาลีเจ็บน้อยกว่าดังนั้นต้องรอดูกันไม่ใช่ดูกันวันต่อวันนะเขาลงสนามในวันพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์ไม่ได้น่าจะสัปดาห์หลังจากนี้ด้วยน่าจะพอโอเคอยู่ส่วนดิโอโก้ต้องใช้เวลานานกว่าหน่อยผมไม่รู้แน่ชัดว่าจะนานขนาดไหนเราต้องรอดูกัน เราขาดนักเตะไปหลายคนแล้วทั้งติอาโก้กับโรเบอร์สันก็ต้องพักอยู่และตอนนี้ก็ดันมีดิโอโก้กับอาลีเพิ่มไปอีกมันเป็นเรื่องเสียหายนะคงจะเป็นเรื่องเยี่ยมมากหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก แต่ก็ไม่น่าเป็นไปได้ อาการบาดเจ็บของอลิซอนเบากว่าที่คาดเอาไว้ในทีแรก แต่ก็จะเปิดทางให้เควิน เคเลเฮอร์นายด่านสำรองลงทำหน้าที่เฝ้าเสาแทนนักเตะอีกคนที่ได้รับโอกาสมากขึ้นคือคอตาสซิมิคัสแบ็กซ้ายของพวกเขาและทำผลงานดีขึ้นในช่วงเกมหลังๆหลังจากที่พบเสียงวิจารณ์ก่อนหน้านี้ คอตาสต้องจับจังหวะของเกมและเขาทราบดีว่าฟอร์มเขาไม่ได้ดีนักสองเกมหลังน่ะดีมากนะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยกับจังหวะที่เขาแอสซิสต์ในเกมเจอกับแบรนท์ฟอร์ดเราทราบว่าเขากำลังทำสิ่งที่สวยงามเมื่อได้รับโอกาส